บัดนี้ท่านทั้งหลายบรรดาที่มารับของขวัญสมทบทุนสร้างโรงเรียนพระปริยัติวัดปักน้ำได้อุตสาห์พยายามมาโดยความบากบั่นกลากล้มประมานร่างกายมาก็เพราะอยากจะได้ของขวัญรั่วของขวัญน,นี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นมหาจรจรันเมื่อเราได้ของขวัญแล้ว ให้ตั้งใจแน่แน่วหยิบของขวัญน,นั่นด้วยมือของตนแก่ห่อของขวัญออกหยิบด้วยมือของตนแล้วมานดูให้จําของขวัญน,นั่นแม่นยําแน่นอนไอ้ฟันเฟนไม่หลงไหลจําได้แม่นแ,แน่นอนแม่นยําดีแล้วให้น้องเข้าไปในกลางตัวหญิงน้องเข้าไปในทางช่องจมูก้ายชายน้องเข้าไปในทางช่องจมูกขวา เอาไปตั้งอยู่กลางตัวกลางตัวน่ะสะดือทะลุหลังขวาทะลุซ้ายสะดือทะลุหลังไปเส้นหนึ่งได้กลุ่มขวาทะลุซ้ายไปเส้นหนึ่งได้กลุ่มถึงตึงของกลางสดกันนั่นยดว่ากลางกักอาญาธนาพระไปตั้งอยู่กลางกักนั่นเราหันหน้าไปทางไหนพระหันหน้าไปทางนั้นกลางกั๊กนั่นแหละโถกลางดวงธรรมที่ทําให้เป็นกายมนุษย์ใสบริสุทธิ์ท่าฟองข่แดงของไก่ตั้งอยู่กลางดวงธรรมนั่นดวงธรรมนั่นถอดใสสะอาดอยู่ ชีวิตของเราดวงโดดโฉดสนาการาดวงทมนั่นสบติดเสาหมองอยู่ชีวิตของเราไม่สงสยัยสบติดเสาหมองเหมือนกันภายหลังตั้งใจลงไปอีกชั้นหนึ่งหญิงสอดใจแนละ้มันทางช่องจะมูกซ้ายชายสอดใจมันจะทางช่องจมมกขวาก็ไปตั้งไปในกลางองค์พระของขวัญน,นั่นพอตรงกลางองค์พระของขวัญก็ถูกพระพุทธเจ้าเนาะโจ้ไขไม่ชวนแล้วก็ให้ระลึก ถึงสระพุทธเจ้าโดยบาลีว่าสัมมาหลังสัมมาหลังให้ช่วยประคองใจเรให้หยุดทนิ่งสัมมาหังสัมมาหังสัมมาหลังให้ช่วยประคองใจให้หยุดสัมมาหลังสัมมาหลังสัมมาหลังให้ช่วยประคองใจหยุดเพราะถุกสวนเขาตอนนั้นหยุดกึกใจหยุดเมื่อใจหยุดแล้วเราเอาใจของเราเ้ากลางของหยุดกันกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลาง ใต้กวายนั้นหลังหลังบนนอกในในปลกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางหนักเข้าก็โทก่วนเข้าเห็นพระแ่มลืมตาก็เห็นหลับตาเห็นนั่งเห็นนอนเห็นเดินเห็นยืนเห็นนึกปวะาใดเห็นแจ่มเวลานอนเมื่อเห็นแ่มดังนั้นแล้จใจหยุดนิ่งอยู่บพราะที่เห็นแ่มนั่นแหละเป็นมหาคติกุศลกลามาประจางกุศลจะทําบุญกุศลอย่างใดอย่างใดสู้ไม่ได้ สั่งวัดว่าอาวาตอย่างนี้ได้สู้ใจหยุดนิ่งอยู่กับพระของขวัญน,นั้นพุดใจเดียวเท่านั้นไม่ได้เสียเงินเับขดีดโคตรขีล่างก็สู้ไม่ได้เมื่อเราเอาใจของเราอยู่กับพระของขวัญที่เห็นแจ่มนั้นเป็นมหาเป็นมหาัรรนเป็นสมาธิแล้วตายไม่ตกนรกอยู่กับพระของขวัญที่เห็นแจ่มนั่นแหละ ใจที่อยู่กลางของกลางกลางของหยุดตกวกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางหนักกว่าปจายอยาถอยตายตัวทีเดียวไม่ถอยกลับกันตรงนี้ตายตัวไม่ถอยกลับหนักเข้าหนักเข้าพระจะโตได้แปลงสีได้เป็นพระแก้วใสพอพอตัวเราหรือโตกว่าตัวเราเราก็ใจของเราจะยุดนิ่งอยู่กลางองค์พระแก้วจะดูทะดุหลังขวาทะดุซ้ายกลางกั๊กแบบเดียวกันประจยุดนิ่งอยู่กลางองค์พระแก้วนะ พอหยุดนิ่งอยู่กลางองพระแก้วแล้วก็เลื่อนถึงความบริสุทธิ์ดีเขาก็แก้วสมมาจะห้อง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 สมมาหล้งใจเราก็หยุดตามเดิมหยุดก็เข้ากลางหยุดไปตามเดิมกลางของกลางกลางของกลางกลางกลางนิ่งแล้วแก้วเราก็ไสหนักขึ้นสะอาดสะอาขึ้นโตหนักขึ้นจะไปไหนก็พระแก้วนั่นก็ได้อาราธันาพระแก้วไปนรกสี่รอยห้าสิบกคุ้มปตรวกนรกดูได้ตลอดเมื่อไปถึงสัตว์นรกแล้ว จะไปพูดไปถามกับสัตว์นรกอย่างหนึ่งางได้ได้ตามความปรารถนาหรือจับมือจับแขนของสัตว์นรกนั้นไต่ถา,ถามก็ได้จับมือถือแขนได้ตามชอบใจตามความปรารถนาเหมือนมนุษย์เราแต่ว่าเราจะไปไปดูวกเปรตตรวจดูวกเปรตมีสิบสองสคูลไปพูดไปจากรก็ได้ไต่ถา,ถามบุพกรรมที่กระทำดีที่กระทำชั่วได้อย่างหนึ่งยงใดได้ได บ้านจองอยู่ที่ไหนถามได้จับปูถือแขนกันพูดได้แบบเดียวกันไปไปไปพวกอสุรกายกอแบบเดียวกันจับมือถือแขนพูดกันได้ทายถามกันได้มีบุคกรรมอะไรกระทาไว้มาเป็นมาเด็นมาอยู่ในาบภูมินี้พูดรู้เรื่องกันจับมือถือแขนกันตามจอบใจไปในพวกสัตว์เดรัจฉานสัตว์สัตว์เดรัจฉานจะมีกายข้างนอกสกายข้างในเน่ะเป็นกายมนย์ละเอียดแท้ๆแล้ก็จับมือถือแขนกันพูดได้ จะไปหาจะไปหาพวกมนุษย์โสดุพวกมนุษย์มีมากน้อยสลายไปตลอดมดสกายมนุษย์นั่นก็จับมือถือแขนกันโูดได้กายยาวกายละเอียดจับได้ทั้งนั่นถ้าจะไปในในพวกเทวดาจารย์สมุทตาตาวถิ่นสายานามาดุสิตติม,มาตติบรนณีมิตวตวตีมีมากน้อยสลายจับมือถือแขนกันพูดได้จะไปในพวกโรคภรมที่พวกชัน้นจะจับมือถือแขนกันพูดได้ ไปในพวกอาร,รมณ์สี่ชั้นมีมากน้อยแต่ได้จับมือถือแขนกันพูดได้แต่จะไปในพวกไปหาในพระพุทธเจ้าในนิพพานก็บปอบวนนิพพานไปเฝ้าพระพุทธเจ้าไปหาพระพุทธเจ้าถึงพระพุทธเจ้าแล้วรับผูดอย่างหนึ่งอย่างใดกับพระพุทธเจ้าได้ทุนอย่างหนึ่งอย่างใดกับพระพุทธเจ้าได้จับมือถือแขนกับพระองค์ก็ได้เหมือนมนุษย์เราแบบเดียวกันเ<ะ>มื่อเป็นเช่นนั้น ของนี่เป็นของศักดิ์สิทธิ์อัศจรรย์อย่างนี้เห็นไหมลน่ะศักดิ์สิทธิ์นักเท่าไครได้ดังนี้แล้วคนนั้นก็ตายก่อนตายได้ก่อนจะตายนั่งตายก็ได้โพดไปจะกระทั่งดับจิตก็ได้ตายซะก่อนตายสักชั่วโมงสองชั่วโมงได้เพามีธรรมกาเรามีกายของขวัญเรามีกายเรามีกายแก้วน่ะสำคัญนัก ทำไมถึงขนาดนั้นเราต้องการจะรวยในชาตินี้จะค้าขายเอาใจจดกติระของขวัญนั่นขอรัตนาพระองค์ในทรงโปรดข้าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อค้าหญิงก็หม่อมฉันเป็นแม่ค้าการค้าขายข้าพุทธเจ้าขอให้กว้างขวางเต็มประเทศไทยล้นประเทศไทยก็ซื้องื่อนขายกล้องกําไรงามดังไปถึงสนนิพนา์สงผังซื้อง่าขายกล้องกําไรงามมาเต็มตัวบนประเทศไทยเรา ถอนไปคล้าขายขนาดอย่างนี้ทุก่าวไปขายของขายง่ายขายได้ขายสะดวกพเทธนาฏเท่าอาจจะรับราชการต้องรัตนาพระองค์ในทรงโปรดข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้รับราชการผมฉันผู้รับราชการไรับราชการอยู่แล้วก็บอกว่าข้าพระพุทธเจ้ารับราชการอยู่แล้วผมฉันรับราชการอยู่แล้วขอนาทีราชการนึ้เาพระพุทธเจ้าข้อรับเรื่องเรียบร้อยเมือนพิธีตุตาตุใจบุรุษับุใหญ่ก็เป็นธีนิยมจมชอบประกอบข้าพระพุทธเจ้า ให้เป็นราชการชั้นกีชั้นโทชั้นเอกสูงสุดในสายราชการนี้หน้าที่ราชการชนิดใดก็อาราธนาท่านในทางในในใน,ในทางชนิดนั้นไปเอจะได้ผลสมความปรารถนาพระเจ้าก็ดังไปถึงพระนิพพานท่านาก็ทรงผังราชการสูงสุดลงมาให้เติมตัวเราพ่อนไปนราชการอย่างนี้ทุกคราวไป ถ้าจะไปทำนาทำไรทำสวนับทำการงานด้วยปลีแข่งของตนด้วยกำลังอวัยวะร่างกายของตนขอพระองค์ในทรงโปรดการงานข้าพุทธเจ้าเป็นดังนี้ขอให้ทำง่ายทำได้ทำสะดวกเลยผลกวรควรควรขาหนึ่งอยู่กลางองค์พระของขวัญนั้นสัมมาหรืหฮังสัมมาหรือับสัมมาหรือัดังก็ไปถึงเกิดนิพพานทรงผังได้ผลกวรควรควนค้ามาเต็มตัวเราถ้าไดจะไปทางบกทางน้ำทางอากาศก็รัตนาพระองค์ในทรงโปรดค่อยไปดีมาดีสวัสดีมีชัยหนึ่งอยู่กลางองค์พระ สัมมาระทังสัมมาระคังสัมมาระดังก็ไปถึงปฏิพานทรงผังไปดีมาดีสัสดีจมีชัยมาเต้นต um ัวเราวิธ si ีเราได้ของขวัญไปแล้วะไรปฏิบัติให้ถูกส่วนดังนี้ที่พอที่เราที่บมอให้ฟังนี้เนี่ยเป็นวิธีของการประทุษปฏิบัติรักษาในพระของขวัญนี้ทำแม่ว่าเราได้พระของขวัญนี้ เป็นกรรมสิทธิ์ของเราแล้วล้วก็ติดอยู่กับตัวเสมอสมองบำบัดโรคภัยไข้เจ็บได้ต่างๆโรคภัยไข้เจ็บมีในตัวหายหมดถ้าเด็กเล็กแล้วก็อ้วนทวนทีเดียวอกน้ำก็ไม่ตายเดือนล่มก็ไม่ตายรถชนรถทับไม่เป็นอันตรายทางนั้นรงสงครามกดขึ้นไม่ต้องอบทยพหลบหลเมาอยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้นตามหน้าทีธรรมะเป็นยังไงเราทำธรรมะกนอยู่อย่างนั้นตามหน้าทีเท่าเขาเท่าเขาสมรภูมิไปรบกับเขา ก็ไม่ต้องหวั่นวาดมีพระของขันแล้วอาวุธยุทธภัณฑ์ทำอันตรายไม่ได้ใครรักษาไว้ให้ดีนะเป็นของสําคัญเหมือนแก้วสระัรนึกพระพุทธเจ้าจะทรงรับสั่งเมื่อทําสําเร็จในวันแรกเมืเลล่อเวลาออกเวลาได้อารุณออกพรรษาทรงรับสั่งว่าต้องต่อมีธาตุมีธรรมาของศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้คึเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลกคำนี ของศักดิ์สิทธิ์ในชมพูธวีปและโกจักรวานนันจัรวาลนิพานลายกายในการมนุษย์ประดีในภพาพคนก็ดีศักดิ์สิทธิ์แท้ขนาดนี้ไม่มีเพราะเหตุว่าของศักดิ์สิทธิ์นี้มนุษย์ประเด็๋ยวทำตามปกติธรรมดาอาดาธมนนาพระโพธิจามีธรรมกายธรรมกายจะรัตนามอให้ท่านปรุงขึ้นตกแต่งให้มนุษย์เมื่อมนุษย์คนใดรับไปได้แล้วมนุษย์คนนั้นมีสมบัติติดตัวพันล้านทุกคนคือขอท่านไว้อาดาธนาว่า รนรรลุภูดายสมทบทุนสร้างโรงเรียนแล้วก็ให้เป็นเศรษฐีทุกคนซึ้็จในอาราธนาสมบัติตติดตไ้พันล้านพันล้านทุกคนไปให้รักษาพระมีไวให้ดี้ารักษาดีแล้วก็เรียบร้อยท่านอยู่ได้สะดวกดีอยู่กับเรา้ารักษาดูถูกดูมินหายไปเสียมาอยู่ด้วยเมื่อหายไปอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วเข,รขรารพคารวะนับถือก็อาราธนาอ่อนวอนเขากลับมาอยู่อีกก็ได้ให้ตังใจอย่างนี้ไม่ใช่ของธรรมดานะ เสิ่รัตมีก็ได้โพดก็ได้ลอยไปก็ได้หายไปก็ได้กลับมาก็ได้ของนิดหนึ่งเท่านี้ลนะอาจารย์นนะเราจะของตายของเป็นเขาเรียกว่าของสาเร็จของสัตย์ศึกให้จำไว้ให้แม่แน่นอนนะ